ให้สั่งเขา แต่สั่งมืออาชีพเขามองให้กว้างเท่านี้เท่านี้เขา
มาเพียง
เข้าฮอดเลยเนาะ
สั่งเพื่อเลย
มาเพียง
เข้าฮอดเหรอครับ
มาเพียง
เข้าฮอดเหรอครับไปที่ล่ะ
เว้าบ่คิดแท้น้อ
ไผเนาะว่าบ่คิดอ่ะไผว่าว่าบ่คิดอ่ะ
เล่น เล่นจนจำได้แล้วเนี่ย
ไผเนาะว่าบ่คิดอ่ะ ไผเนาะว่าอยา
โอ้เราสิกินฟรีตัวนี้
เฮ้ย เอาหันกินหันฟรีเหรอครับ
ไป
นั่นก็บอก
ฟรีก็ฟรีตัว
ให้กินฟรี
โอ้สิลงทุนหลายแท้
พี่กับสองสอง
สองสองพุ่นคอยกินพุ่นไหมคอยกินที่หลังนี่ดำปึ๊บพุ่นคอยกินอีกที่หลังนี่กินมา
ก็เล่นเล่นกันมาจังสิบกว่ามือ
กินมา เฮ้ยนั่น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 อ้วนมันคอยกินนี่เหรอ
นี่นะ เออ
เออ
เฮ็ดหยัง
กิน
เขากินถือละตัว
ถูกที่เหรอ
ไปซั่น
ก็ถือนี่ล่ะ
โอ้
มาจุกเลย
ย
แซ่บ
หัวเรอแสบไหม
เฮ้ย ตะบาน
เมื่อวาน
เฮ้ย
โอ
หัวเรอจังสี่แพ้
ยา
้
ยายายาไป
ตัวแฟนว่าจั่งใด
ยา
เออ
จึงลอยมาได้ทุกวัน
ยา ยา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  นั่นเขากินได้แล้ว
เสร็จเขา
เฮ้ย
หักขาได้เนี่ย
เดี๋ยวคอย
อุดอุดอุด
ผมต้องออกคอยต้องออกนี่อ้ำเออคอยต้องออก
อุดอุดอุดไปนี่
มันก็ตาย
ลบลบ
ลบก็ตายนั่นเอ้ยนี่ก็กินอีกได้กินคือเก่าตัวนั้นมั้งปึ๊บปึ๊บโอ้ยมันสิโหดป่ะเฮ้ยมานี่มานี่จะซีเรียส
โหดบ่บ่นะ
เออมานี่ซีเรียส
คือเต้นยอมอยู่
เฮ้ยยอมยอมกินของหน่อยน่ะ
บ่
แม่นบ่เจ๋ง ของหน่อยยอมกิน
ไปเข้าฮอตอีกก่อนนะ
กินนั่นน่ะ
โอ้
นั่น
เข้าฮอตอะ
เกือบเป็นไดเนาะ
ฮอตดิ
ก็ฮอตนั่นล่ะเออก็ฮอตนั่นล่ะ
นี่ก็ฮอตดิ ฮอตดิ
อืม นี่ยังคือเต้นยอม
แม่ว่า
ได้ก็ตกนี้
ขาหอดบ่
บ่ได้นี่วะ
นี่ขาหอดติ
ครับมากเลย
ไงขาหอด
ขาเจ้าขาเจ้าขาใจเย็นใจเย็น ของนี้มันต้องใจเย็นเย็น
เอามา
น้าหลวงยิงเข้าหรือยัง
นะ
หลวงบอกแม่งเรียกกูแต้มแก่ยิบหายเลยเรียกน้าหลวง ปานกูน้องพ่อมัน <laughs> น้องแม่มัน
เฮ็ดหยัง
เรียกพี่หลวงยังพอ ยังพอยิ้มได้ใช่ไหม
คือบ่ขาหอดไง
เรียกน้าหลวง
กาแฟก็บ่มีกิน ไปหยอดติล่ะ
บ้านผู้ใดเข้าสายมาวะซื้อกาแฟมาได้วะ
โอ้ยเอาต่อเอาต่อเกมเนี่ย
ไปหยอดตู้ดิตู้นี่
มาจบ
กินแม่
มันบ่มีเงินสดนี่แหล้วมายอดดูเงิน
อ๋อฮอตบ่
มันมีเงินสดยอดนี่แหล้ว
โอ้ยยอมซะยอมซะพี่บอม
ยอม บ่ยอมก็ต้องยอมแล้วแต่เขาหรอกแล้วแต่เขาหรอก
เออได้กินกาแฟนั่นน่ะ สิบเจ็ดบาท
เออมันมัน
แล้วแต่เขา
เอฟซีเอฟซีว่า
นี่ธรรมดาทางเนี้ย
เนี่ยเนาะ
มีอยู่ห้าบาท
เมื่อวานคุณนางอ่านเบิ่งเอฟซีโอ้ไงถือได้อยู่คนเดียวอะ
แล้วแต่เขา อืม
บ่ใช่มีตรงนี้
ไงเก่งหลายเจ้าคือเฮ็ดจังซั่น
บ่เห็นดอกเห็นแต่โต้
เอา
ตัวแฟนว่าจั่งใด มา ให้อ้อย